MAYA ONTOur
ยาแคปซูลฟ้าทลายโจรตาหมอเมือง เสริมภูมิคุ้มกันต้านเชื้อไวรัสและแบคทีเรีย พิเศษสั่ง 1 กระปุก 60 แคปซูล แถมฟรี 1 กระปุก จากปกติ 720 บาท พิเศษเพียง 499 บาท สั่งซื้อ 2 กระปุก แถมฟรี 2 กระปุก พิเศษ เพิ่มขนาดพกพา 10 แคปซูลอีกด้วย รวมมูลค่า 1,540 บาท จ่ายเพียง 990 บาทเท่านั้น โทร 02 666 9456 02 666 9456
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะอยู่กับฝนในรายการ MAYA ONTour MAYA ONTour มาแล้วนะคะมาเจอกันแบบนี้เป็นประจำคุณผู้ชมทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์นะคะเราจะมีเรื่องราวดีๆมาฝากกันอยู่แล้วนะใครทำอะไรที่ไหนอย่างไรเมื่อไหร่ค่ะคุณเราจะไปเสาะหามาสัมภาษณ์สุด exclusive เลยนะคะอยากรู้ผลงานอะไรทำอะไรอยู่คืบหน้ายังไงนะคะเรียกได้ว่าสัมภาษณ์มาให้คุณผู้ชมได้อัปเดตกันนะคะวันนี้ก็จะพาไปสัมภาษณ์นักแสดงหนุ่มนะคะพร้อมกับเรื่องราวของผลงานที่แม่หลายคนติดตามแล้วก็เป็นอีกหนึ่งนักแสดงที่มากความสามารถจริงๆนะคะยังไงก็ต้องติดตามกันส่วนใครที่พลาดไปนะคะที่จะชมรายการสดๆแบบนี้ค่ะคุณก็สามารถไปดูย้อนหลังได้เลยนะคะที่ช่อง YouTube Channel Search ไปเลยค่ะ MAYA HOTNEWS นะคะก็ไป search หาคำว่า MAYA ONTour นะคะเราก็จะรวบรวมคลิปย้อนหลังไว้นะคะแต่ตอนนี้ค่ะเดี๋ยวเราไปอัปเดตกันเลยดีกว่าค่ะ สำหรับวันนี้เราจะพาไปพูดคุยนะคะกับนักแสดงหนุ่มสุดฮอตนะคะอย่างหนุ่มพร้อมราชภัทรนั่นเองค่ะนอกจากที่เขาจะมาอัปเดตผลงานใหม่อย่างกลรักรุ่นพี่แล้วนะคะเขาก็ยังมา remind ถึงผลงานที่ผ่านมาอย่างหน้าฮ้าน The Series ด้วยค่ะคุณที่เป็นที่พูดถึงอยู่ไม่น้อยเลยทีเดียวนะคะเท่านั้นไม่พอค่ะยังกระซิบแอบบอกด้วยนะว่าเดี๋ยวจะมีผลงานเพลงมาฝากกันด้วยนะคะแม่ หลากหลายผลงานจริงๆเลยนะคะเอาเป็นอย่างไรคุณผู้ชมเดี๋ยวไปอัปเดตจากหนุ่มพร้อมกันค่ะ
ก็ดีใจครับที่มางานบวงสรวงครั้งแรกในชีวิตที่ใหญ่ขนาดนี้ครับเพราะว่าด้วยธรรมดางานบวงสรวงของที่ผมเคยผ่านมาเนี่ยมันก็จะมีแค่ทีมงานนักแสดงอะไรอย่างเงี้ยแต่นี่มีแฟนคลับที่น่ารักทุกคนที่เขามารอกันแบบ มีคนตะโกนบอกเมื่อกี้บอกว่ามาตั้งแต่4 ทุ่มของเมื่อวาน ซึ่งจริง ๆ แล้วเขาควรทำงานพาร์ทไทม์กับยามตรงนี้ครับ จริง แต่ว่าคนเยอะมากครับ คนเยอะแล้วผมรู้สึกดีใจมากที่แบบ คือ การที่เราแบบเห็นคนรอคอยสิ่งที่เราตั้งใจที่จะทำแล้วมันนานมาก แล้วเขายังอยู่กับเราอย่างเงี้ยแล้วแบบวันนี้เนี่ย ดูสิ หน้าละอ่อนกันทั้งนั้นข้างล่างเออ ก็ดีใจมากครับ ใจไม่ฟูพี่มันก็เท่าเดิมเนี่ยแหละมันเท่าเดิมแต่ว่ามันรู้สึกดีครับรู้สึกดีมากจริงๆครับแล้วก็ อยากบอกจะบอกทุกคนถึงแม้ว่า เขาไม่ได้ยินเราหรอกใช่แต่ว่าใช่แต่เขาก็ดูคลิปเราก็บอกว่าขอบคุณทุกคนที่มาในวันนี้แล้วก็ติดตามหรือว่ารอกันมาตลอดนะครับ เป็นเหมือนเป็นสิ่งที่แบบทั้งเป็นเครื่องบ่งบอกทั้งเป็นเครื่องเตือนใจทั้งเป็นเครื่อง เขาเรียกว่าให้กำลังใจตลอดเสมอว่าเฮ้ยเครื่องบ่งบอกเนี่ยคือบ่งบอกว่าความสำเร็จของเราเนี่ยมันถึงขั้นนี้แล้วนะเครื่องเตือนใจก็คือเฮ้ยยังมีคนรอกับพวกเราอยู่นะแล้วก็เป็นสิ่งที่ประทับใจของเรานะครับเป็นเหมือนเครื่องให้กำลังใจเราว่าเอ้ยมีกำลังใจของเราเท่านี้เลยนะครับ ของผมอ่ะมันจะเป็นหนักบางช่วงครับแต่ว่าของพี่อินเนี่ยพี่วอเนี่ยเขาจะหนักมากครับถ้าเขาเวิร์กช็อปผมไม่รู้ว่าเขาเวิร์กช็อปหนักแค่ไหนแต่ว่าน่าจะหนักมากเพราะว่าเขาเตรียมตัวมาดีมากมันเป็นเส้นเรื่องที่ขยายใหญ่มากกว่าเดิมรายละเอียดก็ต้องเยอะกว่าเดิมแล้วก็ แต่ละคนน่าจะทำการบ้านมาเหมือนกันครับอย่างเช่นตัวละครผมก็จะทำการบ้านว่าเอ้ย ตัวละครพี่เหนือเนี่ยจริงๆแล้วถึงแม้ว่ามันจะมีเพื่อนแต่เขาจะให้ ความสำคัญเพื่อนหรือว่าความสนิทเนี่ยจะต่างกันนิดนึงบางคนเขาอาจติดเล่นได้บางคนเขาอาจจะพูดไม่ได้บางคนเขาอาจจะทำได้อะไรเงี้ยผมก็จะแบ่ง part มาเลยแล้วก็พยายามเรียนเวิร์กช็อปตอนช่วงแรกๆครับให้ได้เก็บให้ได้มากที่สุดแล้วก็เอาไปใช้ในตอนที่ถ่ายทำแล้วก็อยากจะให้ทุกคนติดตามนะครับพี่เหนือเวอร์ชันอัปเกรดนี้นะครับซึ่งจะบอกว่ามันอัปเกรดจริงๆนะครับจริงๆผมบอกเลยว่าจริงๆ ไม่ได้แบบอัปเกรดให้ดีขึ้นนะแย่ลง <laughs> ผมรู้สึกว่าความต่าง ของอันแรกเลยที่ผมรู้สึกคือด้วยความที่ว่าเรามีนักแสดงที่แบบรู้จักกันด้วยอย่างเงี้ยครับคือนักแสดงทุกคนเนี่ยเขารู้จักกันแล้วก็สนิทกันมากขึ้นอันดับแรกที่เห็นได้ชัดเลยคือเราจะเล่นกันสบายขึ้นง่ายขึ้นแล้วก็ไว้เนื้อเชื่อใจกันมากขึ้นเหมือนมั่นใจว่าเอ้ยคุณทำได้ผมก็ทำได้อะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็สิ่งที่แตกต่างก็คือ ผมรู้สึกว่าตัวผมเองอ่ะน่าจะแบบ พอใจในสิ่งที่แบบเฮ้ย เราทำได้ดีที่สุดแล้วในซีนนั้นอะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นความรู้สึกอย่างหนึ่งที่รู้สึกแตกต่างจากครั้งก่อนเพราะครั้งก่อนเป็นอันแรกเลยในชีวิต ก้าวเข้าไปในจอปั๊บ ถ่ายเราอะพี่ <laughs> อะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่ามีการไปย้อนดูตัวเองอยู่ในภาคแรก
ใช่ ก็ย้อนดูตลอดครับผลงานทุกอย่างที่เป็นย้อนหลังของผมผมจะย้อนดูตลอดเพราะว่ามันจะเป็นสิ่งที่บอกเราว่าเอ้ยเราควรแก้ตรงไหนเราควรปรับตรงไหนครับแล้วก็เรามาไกลแค่ไหนแล้ว
แล้วถ้าวันนี้รู้สึกว่าตัวเองเก่งขึ้นในระดับไหนหนึ่งสองสามสี่ห้าอะไรอย่างเงี้ย
ผมว่ามันถ้าเปรียบเทียบมันเปรียบเทียบไม่ได้หรอกว่าเราเก่งขึ้นในระดับไหนเท่าไหร่แต่ผมรู้สึกว่า ผมแค่อยากทำให้มันดีในสิ่งที่ เราต้องการจะ สื่อถึงเขาอย่างเงี้ยเพราะว่าแต่ละดีมันไม่เหมือนกันน่ะอย่างเช่นบางคนเขาก็แบบอุ้ยชอบพี่เหนือเวอร์ชั่นที่เป็นแบบนี้แต่บางคนดูเขาก็จะรู้สึกว่าเอ้ยไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ยแต่สิ่งที่เราต้องการสื่อไปจริงๆอ่ะผมแค่อยากให้มันดีในแบบนั้นเฉยๆแล้วคุณจะแบบชอบไม่ชอบก็ค่อยว่ากันเพราะมันเป็นความชอบส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ย
เปิดใจกันก่อนเลยกับซีรีส์ที่หลายคนจดจ่อรอคอยนั่นก็คือซีรีส์กลรักรุ่นพี่นั่นเองนะคะ ก็ใกล้ on air เต็มทีแล้วนะคะ ก็ออกมาเผยด้วยนะบอกว่าเวอร์ชันนี้มีการอัปเกรดด้วยนะจ๊ะอัปเกรดเป็นอะไรล่ะ คุณก็ต้องรอติดตามกันต่อไปสิคะ มาดูค่ะ เรื่องราวที่ยังคงต้องเมาส์กันต่อเลยนะคะ เมาส์พี่เหนือค่ะคุณเขาบอกว่าเป็นตัวละครที่แบบว่ารวยรวยมาก รวยจนงงว่างั้นนะคะ แล้วก็คาดหวังให้แฟนๆได้ดูแล้วจะ happy ไปตามๆกันนะคะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวไปอัปเดตจากเขาค่ะ
เป็นตัวละครที่รวยจนผมแบบไม่สามารถไปยืนจุดนั้นได้อะคนบ้าอะไรไปต่างจังหวัดแล้วแบบ ไม่ได้เอาเสื้อผ้ามาไปซื้อเดินไปซื้ออะไรอย่างเงี้ยคือชีวิตจริงมันทำไม่ได้ไงพี่มันทำได้แต่มันเปลืองตังค์ไงอะไรอย่างเงี้ย ก็ทั้ง พี่เหนือจะเป็นตัวละครส่วนมากจะเป็นตัวละครที่เน้นความสัมพันธ์ที่เขาจะมีจุดเด่นคือเขาจะพุ่งทะยาน โดยที่ไม่สนอะไรเลยแต่เขาจะเป็นทะยานแบบอ่องๆ ทะยานแบบไม่รู้อีโหน่อีเหน่แต่เขาจะพยายามเต็มที่เพื่ออะไรสักอย่างอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เป็นคนที่รักเพื่อนมากตัวละครนี้เป็นความสัมพันธ์ที่ ผมชอบมากเพราะผมก็เป็นคนที่รักเพื่อนมากเหมือนกันคือให้เพื่อนอะเต็มร้อยเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ติดนิสัยรวยไหม
อะไรนะพี่
ติดนิสัยรวยมาไหม
ไอ้ติดอะมันติดอยู่แต่เงินอะมันไม่มี ประเด็นคือยิ่งจนเรื่อยๆแล้วติดนิสัยรวยแต่ไม่มีตังค์เนี่ย สิ่งที่ผมคาดหวังก็คือ แค่รู้สึกว่า ให้มันแบบ เวลาเขาดูแล้วรู้สึกว่าเอ้ยพี่เหนือเป็นตัวละครที่โอเคนะคนแสดงโอเคแค่นั้นผมก็ดีใจมากแล้วเพราะผมไม่อยากทำให้ตัวละครนี้มันแบบติดขัดหรือว่ามีปัญหาแค่นั้นเองครับก็พยายามมากที่สุดแล้วครับเท่าที่ทำได้
อยากดูแล้วว่าอยากดูอยากดูอยากดูหลายคนรอแบบรอนานมากนะจริงๆเรื่องนี้นะคะอะยังไงก็นี่แหละมิถุนายนนี้ได้ดูแน่นอนนะคะ ทีนี้ค่ะเดี๋ยวเขามา remind เรื่องที่ต้องบอกว่าหลายคนก็ได้ดูมาแล้วนะคะ happy กับผลงานนี้มากๆเลยสำหรับ feedback หน้าฮ้าน The Series นะคะต้องบอกว่าเป็นซีรีส์ที่น่ารักอีกหนึ่งเรื่องนะคะ และก็ได้มาเผยความประทับใจด้วยเป็นยังไงบ้างไปฟังจากหนุ่มพร้อมค่ะ
คือหน้าฮ้านผมโชคดีตรงที่ว่าด้วยความที่ว่าผมได้ภาษา แล้วมันเลยไม่ต้องไปฝึกไปอะไรมากมายครับแล้วก็คือตัวละครสิงโตที่ผมไปเล่นมามันเป็นตัวละครที่ผมเคยใช้ชีวิตแบบสิงโตมาก่อนเคยเจออะไรอย่างนั้นมาก่อนแค่ใน part ที่เป็น part ในการทำงานหาตังค์ของเขาอะผมไม่เคยเจอก็เลยต้องเรียนรู้จากคนรอบตัวอะไรอย่างเงี้ยครับส่วนอย่างอื่นเนี่ยผมเจอมาหมดเลยก็เลยแบบ เหมือนมันมีภาพอยู่ในหัวแล้วเราสามารถแบบ โอเค run ไปเรื่อยๆเลยอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยแบบเป็นภาพที่ทุกคนเห็น
ได้อ่าน feedback บ้างไหมล่ะ ได้ไปอ่าน
อ่านครับส่วนมากก็จะมันก็จะมีฉากที่เอ้ยชอบนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นฉากกิมมิกอย่างเช่นฉาก ที่ผมเขย่า เขาเรียกว่าอะไรหยุมหัวตัวเองอยู่หน้าประตู อันนั้นก็คือ ใน ในนั้นไม่มีนะในพวก dialogue อะไรอย่างเงี้ยไม่มีนะเขาไม่ให้แบบมาขยุมมา แล้วผมรู้สึกว่าเอ้ยมันไหนๆเราเป็นพระเอกแล้วมันก็ต้องทำได้ทุกอย่างเลยวะก็ใส่เลยตอนนั้นแล้วแบบ เขาสั่ง cut พุ่มกับสั่ง cut ปั๊บช่างผมมาวิ่งมาไกลเลย ถือมีด ถือวีมาอย่างเงี้ยไอ้พร้อม แล้วต้องใช้เวลาทำใหม่ผมจำได้วันนั้นเรากลับช้ากันด้วยเพราะว่านั่งทำผมใหม่ใช่
แต่เป็นฉากที่ทุกคนชื่นชอบ
ใช่ครับก็เป็นฉากที่ทุกคนเห็นแล้วผู้กำกับก็ตกใจเหมือนกัน ผู้กำกับก็เหวอเหมือนกันตอนนั้นเพราะมันต้องทำผมใหม่แต่ว่าก็ นั่นแหละตั้งใจเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้ทุกคนดูแต่ทุกคนก็ชอบก็ดีใจแล้วครับ ฉากผมชอบฉากไหนเหรอจริงๆผมก็ชอบทุกฉากเลยนะเพราะว่าผมรู้สึกว่าแต่ละฉากมันจะมีสิ่งที่มันสื่อออกมาไม่เหมือนกันแล้วผมพยายามเลือกหรือว่าเตรียมในเขาเรียกว่าอะไรเตรียมการบ้านมาก่อนด้วยว่าฉากเนี้ยจะทำอะไรฉากนี้จะทำอะไรมาด้วยเพื่อที่จะให้แบบ ลูกเล่น มันมีอะไรมากขึ้นมีอะไรน่าติดตามมากขึ้น นะครับจริงๆชอบทุกฉากเลยไม่มีฉากไหนที่แบบชอบมากที่สุด
เรียกได้ว่าไม่ธรรมดาจริงๆนะคะฝีไม้ลายมือของเขาการแสดงที่พัฒนาขึ้นทุกวันทุกวันเลยทีเดียวนะคะอ่ะอัปเดตสักนิดนึงค่ะแน่นอนค่ะการที่อยู่ในวงการมานานเนาะก็ต้องมีการพัฒนากันต่อไปการเติบโตบนเส้นทางนักแสดงเป็นอย่างไรบ้างรวมไปถึงเห็นว่างานนี้เนี่ยมาเปรยๆนะคะสำหรับซิงเกิลใหม่ด้วยเป็นยังไงไปอัปเดตกับพร้อมค่ะ
ไม่รู้อะผมไม่สามารถไม่กล้าแบบพูดได้เลยว่าผมพัฒนาขึ้นผมแค่รู้สึกว่าเฮ้ยมันมีคนชมมากขึ้นก็รู้สึกดีน่าจะโอเคในระดับหนึ่ง <laughs> น่าจะดีขึ้นแหละแต่ผมไม่รู้ว่ามันจะขั้นไหนแค่นั้นเอง เอาจริงๆป่ะทุกวันเนี้ยพี่อ่านบอกว่า เฮ้ยพร้อมมึงต้องรักในการทำงานนะ <laughs> เนี่ยเราหัวเราะอยู่หลังก็ ล้อเล่นจริงๆมันก็เป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเหมือนงานอดิเรกของผมมาแหละทำพยายามคิดภาพให้เหมือนงานอดิเรกทำแล้วมีความสุขเราก็จะทำไปเรื่อยๆครับมันก็เลยเหมือนกับว่าพอเราทำมีความสุขเราจะรออะไรเราก็ทำไปเรื่อยๆดิอย่างเงี้ยก็เลยสนุกมากขึ้นครับ เพลงหลังจากนี้ ที่อยากทำ ก็จะมี น่าจะ featuring กับพี่หวายเป็นเพลงน่าจะเป็นเพลงแนว R&B ฟังชิลๆบนรถนั่นแหละเพราะผมอยากให้มันเป็นภาพที่ มีเสียงพวกเราแล้วก็ขับรถไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็จะมีเพลงเดี่ยวอีก 1-2 ซิงเกิลที่ผมไม่รู้ว่าจะได้ทำไหมนะครับเพราะต้องดูตังก่อน <laughs> ต้องดูตังก่อนแต่เขียน ฝนตกเหรอ เขียนเนื้อเพลงไว้แล้วนะครับ แต่ว่าตอนนี้นะครับฝนตกนะครับพยากรณ์อากาศตอนนี้นะครับ 13 นาฬิกานะครับฝนตกนะครับก็ <laughs> เอาเหรอ ก็ ฝากเพลงนะครับอย่าลืม ติดตามผลงานผมนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องเพลงเรื่องงานนะครับสามารถติดตามได้ที่IG ผมก็ได้นะครับหรือว่าเป็นเพจพร้อมราชภัทรนะครับในทาง Facebook นะครับหรือว่า Twitter anotherboy TJ12 หรือเปล่าไม่รู้จำไม่ได้นะครับแต่ว่าก็ไป search เอานะครับน่าจะมีขึ้นนะครับ เท่ปะเป็นตัวละครเป็นคนที่แบบไม่จำ account ตัวเองนะครับ ก็อย่าลืมติดตามนะครับ แล้วก็ฝากช่องนะครับมายาด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ
อย่าตัดเลยฝนตก
<laughs> อ้าวเหรอ <laughs> อย่าลืมนะครับติดตามมายาด้วยนะครับ สวัสดีครับ
ติดตามทุกผลงานของหนุ่มพร้อมราชภัทรนะคะ เรียกได้ว่าไม่ว่าจะเป็นงานแสดงงานเพลงนะคะ ก็เก่งแล้วก็ทุ่มเทตั้งใจมากๆ ยังไงติดตามกันด้วยละกันค่ะ MAYA ONTOur